สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เปิดคลิปด้วยการให้ชมวิวกันก่อนนะ สวยนะทุกคนนะ บรรยากาศดีดี ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นค่ะ หมายนี้ทุกคนคุ้นตากันไหมคะ เป็นหมายที่หนูมาดักปลาซิวกับพี่มิตรนะ แล้วก็มาตกปลาหน้าดินนะคะ ทุกคน แต่ว่าทำสองอย่างนั้นมันไม่หมานนะทุกคนนะ มันได้น้อย พี่มิตรแกบอกว่าตอนที่เรามาตกปลากันกลางคืนนะคะ แกเห็นตากุ้งแดงแดงๆนะ กุ้งฝอย แกก็เลยชวนหนูมาดักกุ้งฝอยนะคะ ทุกคนวันนี้ ก็ได้มุ้งมาทั้งหมดเจ็ดหลังนะคะ แล้วก็ดักด้วยหัวอาหารลูกปลาดุกนะคะ ไปค่ะ เราไปดูพี่มิตรดักกัน พี่มิตรจะลงไปดักแล้วนะทุกคนตรงนี้เขาเรียกอ่างเขาแขวนนะคะ อ่างเขาแขวนของตำบลตะกางนะ อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ หมายสวยดีเกินนะ แต่ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า ทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะดักข้ามคืนเลยนะคะ มากู้อีกทีก็พรุ่งนี้เช้านะ นู่นริมฝั่งนู้นที่หนูยืนถ่ายเมื่อกี้นะคะ ที่เปิดคลิป แล้วก็คิดว่าจะเอาไปลงด้วยนะคะ เพราะว่าฝั่งนู้นนะที่พี่มิตรแกเห็นกุ้งฝอยนะคะ ก็กลัวๆเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นหมายเปิดนะ แบบว่ามันมีคนมาตกปลากันเยอะนะทุกคน <laughs> กลัวเขาสงสัย กลัวเขาจะยกดูนะทุกคนนะ เราก็ไม่ได้เฝ้านะ มากู้อีกทีก็เช้านู่นแหละค่ะแต่ก็ช่างมันเถอะ ใครจะเปิดก็เปิดเอาเนาะ เอาเท่าที่เหลือ มันคงจะไม่เปิดทุกอันหรอก แต่ไม้สวยจริงๆค่ะ เป็นอ่างใหญ่เลย นี่บรรยากาศอ่าง นี่ บ้านหลังนี้นะ พอมามุมนี้ก็เข้าใกล้มาหน่อยนึงนะคะ สวยสวย อยู่ อีกฟากหนึ่งเป็นภูเขานะคะ อีกฟากหนึ่งเป็นน้ำเป็นอ่าง เสร็จแล้วค่ะหนึ่งอัน ไปค่ะ เราไปดูลูกต่อไป ถัดมาหน่อยก็มาลงหลังที่สองนะคะทุกคน ดักในป่าหญ้าแบบนี้ ไม่ต้องลงทุนถอนหญ้านะพี่เนาะ แค่ เอามือโกยโกยกอบกอบ มาบังๆไว้พรุ่งนี้จำได้ไหมเนี่ย <laughs> ได้นะคะพี่มิตรบอกว่าได้ค่ะ โอเคเสร็จแล้วนะหลังที่สอง แนวนี้เราจะดักไว้สามหลังนะทุกคน เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันแล้วนะ ตอนนี้ก็ออกมาดักรอบนอกแล้วนะคะ ริมริมขอบอ่างข้างนอกนะ เมื่อกี้เราบุกป่าเข้าไปดักนู่นข้างในนู่นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบริมถนนนะ รถวิ่งผ่านไปมาค่ะ ก็ เสร็จไปห้าอันแล้วทุกคน เหลืออีกสองอันนะคะ ริมนอกตรงนี้น้ำลึกนะทุกคน โยนลงไปมุ้งจมหายเลยนะ แต่ดีที่เราต่อเชือกไว้นะ
แล้วก็กุ้งอยู่ในหินนี่แหละ
อืม
พอหินมันละลาดลงไปนู่นเนี่ย
อืม ก็วางอันสุดท้ายแล้วนะทุกคน ถ้ายังไงเราก็มารอดูตอนกู้วันพรุ่งนี้กันนะคะ ค่ะ ก็เช้าแล้วนะทุกคน มาค่ะ มาเก็บกู้กุ้งฝอยกัน เอาเลยค่ะพี่ มาลุ้นพร้อมๆกันทุกคน จะหมานบ้างไหม จะได้หรือเปล่านะคะ อะไรคะ โอ้ อะไรอ่ะ ปลาซิว ปลาซิวกับปลากระดี มีกุ้งไหม
อืม
มีมีทุก ทุกคนมันมีเป็นลูกปลาซิวอะค่ะ
กุ้งมันเยอะเท่าปลาซิวอ่ะ
เป็นปลาซิวลูกกล้วยเนาะ
อืม
โอ้ย ปลาซิวฝอยอะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ก็ถือว่าได้ถือว่าหมานอยู่นะคะ ทั้งกุ้งทั้งปลานะ แต่เป็นปลาซิวซะเยอะค่ะ อันที่สาม แนวเดียวโซนเดียวกันหมดเลยตรงนี้ จะหมานบ้างไหม โอ้
สู้เลย
อันนี้หมาน หมานขึ้นมาหน่อยทุกคน โอ้โห กุ้งฝอยล้วนค่ะ นี่ค่ะทุกคนใช้ได้ใช้ได้นะ อันนี้นะ ไปลุ้นกันต่อค่ะ มา
โอ้โห
ดูอันนี้
ปลา
ฮะ
ปลาซิว
เห็นแล้วเหรอ โอ้หมานหมาน หมานทั้งซิวทั้งกุ้ง อือหือ นี่ทุกคน ก็หมานอยู่นะคะ เก็บมาถึงมุมนี้แล้วนะทุกคน คือ หนูว่าหมายมันสวยนะ แต่ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า เป็นไงคะ พอมีบ้าง พอได้ค่ะทุกคน
ได้มันเยอะเท่าตรงนู้น
ได้ไม่เยอะเท่าฝั่งนู้นนะ นี่ กุ้งล้วนๆนะคะ เหลืออีกสองอันเนาะ
อืมได้สองอัน
เต้นเต้นอยู่ปลาซิวเหรอคะพี่
ปลาซิวทั้งกุ้ง
อืม นี่ ก็หมานอยู่นะหมานอีกแล้วทุกคน โอ้วันนี้รวมๆกันก็ได้เยอะอยู่นะทุกคนนะ อันสุดท้ายทุกคนมาลุ้นกันจะหมานหรือเปล่า มีไหมคะ นี่ค่ะ อันสุดท้ายนะ ก็หมานอยู่นะ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวกลับไปสรุปปลากับกุ้งกันที่บ้านนะคะ ค่ะ ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ได้แยกกุ้งกับปลาออกจากกันนะคะ นี่ กุ้งนี่เกือบกิโลเลยนะคะ ส่วนปลานี่ก็เป็นกิโลเช่นกันค่ะ หมานนะ เช้านี้ถือว่าหมานค่ะ ก็ พอได้กินนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมเราสองคนนะ ก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่ หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะคะ ก็ขอฝากกดติดตามช่อง ทั้งทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook พรานมิตรสองเด้งของเราไว้ด้วยนะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ อืม